ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง SURVIVE SOUL YAOI Novel ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ อุ้มรักนาคา อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ประกาศศักดินาขนานนามองค์รัชทายาท ภาพเบื้องหน้าที่มีคนร่างสูงหนา แข็งแกร่งกำยำ ยืนกอดอกของตนมองภาพนั้นของท้องฟ้า ทำให้หัวใจที่มันเคยด้านชา ไม่ค่อยรู้สึกกับอะไรของเขานั้นเผลอเต้นแรงขึ้นมา คนที่ตนเกือบจะพลั้งมือฆ่าให้ตายกันในทุกครั้ง แต่ทำไมไม่รู้เหมือนกัน ว่าถึงยังไม่กล้าลงมือทำมันได้ลงสักครั้ง ทานนินรู้ดีว่าเจ้าลูกชายผู้ฉลาดปราดเปรื่อง กำลังใช้หมู่มวลผีเสื้อพวกนั้น ที่โบยบินมาเกาะตามเรือนร่างกายแม่ของตนอยู่ หลอกล่อให้พวกมันช่วยดูดเอาพิษไข้ และความเมื่อยล้า อาการตัวร้อนทั้งหมด ออกไปจากเรือนร่างกายในทุกสัดส่วนของท้องฟ้า คงเป็นพวกผู้เฒ่านาคา ที่สอนมาอีกตามเคยสินะ เพราะพวกอาจารย์ที่รู้มาก คงรู้แล้วว่า ทานนินจะจัดการทำเช่นไร กับชะตากรรมของท้องฟ้า แต่ด้วยความเมตตาของเหล่าพวกผู้เฒ่านาคา ที่สืบทอดสายเลือด และดูแลรักษาเหล่าทายาทสมาชิกในราชวงศ์ของทานินมาช้านาน ก็พลอยได้เอ็นดูเพลิงนินตามกันไปด้วย ดังนั้นนาคาเฒ่าผู้เรืองเวท จึงไม่อยากจะให้เหลนชายตัวน้อยของพวกตน ต้องได้กำพร้าแม่ของตนไปโดยง่ายดาย ในช่วงเวลาอายุขัยเล็กน้อยเพียงเท่านี้ พวกผู้เฒ่านาคาจึงสั่งสอนการร่ายเวทสูตรยา ที่ใช้รักษาอาการได้ไข้ เจ็บตามเนื้อตามตัวของเหล่าสิ่งมีชีวิตกันเบื้องต้น ให้กับเพลิงนินได้นำมาฝึกใช้ เพื่อทำการรักษาชีวิตแม่ของตนในลำดับต่อมา เพื่อให้ท้องฟ้าไม่สิ้นอายุขัยไปง่ายแต่โดยไว โดยฝีมือการกระทำอันโหดร้าย ที่โหดเหี้ยมของทานนิน ผู้ที่เป็นบิดาบังเกิดเกล้าของเพลิงนินเอง การทำลายชีวิตสรรพสัตว์ ไม่ใช่จุดมุ่งหมายของพวกบรรดาเหล่าท่านผู้เฒ่านาคาผู้ซึ่งเรืองเวท แต่การรักษาเหล่าทายาท ผู้ค้ำจุนบัลลังก์ของแคว้นแดนนี้ไว้ต่างหากล่ะ มันคือเป้าหมายอันสูงสุด ซึ่งทรงเกียรติของเหล่าพวกเขาผู้เฒ่านาคาทั้งเจ็ดตน เพราะเหตุดังเช่นนี้ ประตูห้องคุก ที่คุมขังอัครเทวีไว้ในตอนแรก จึงได้ถูกลบล้างมนตรา ที่พวกท่านผู้เฒ่า ได้ร่ายไว้เพื่อครอบคลุม เพียงแค่เพลิงนิล ที่เป็นเพียงละอองดวงดอกไม้ไฟวิญญาณในตอนนั้น ได้แตะสัมผัสลงไปที่ตรงบานประตูกรงขัง พ่อหลอกหนู เสียงอันเกลี้ยวกล่อมของลูกนาคาน้อย จ้องตากันกับบิดา เชือดเฉือนกันไปมาข้ามฝั่ง ท่ามกลางแม่ของตนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวกึ่งกลาง เมื่อรู้แล้วว่าตนกับแม่ ถูกพ่อหลอกล่อให้ลงไปร่ำเรียนเวทที่ยังใต้ก้นบึ้งบาดาล มาตั้งเจ็ดวันของเวลาบนโลกมนุษย์ น้องลูกออสซึ่งมารู้เอาตอนทีหลังเมื่อครู่นี้ หลังจากที่ได้ถามไถ่ท้องฟ้า คนผู้เป็นมารดา ว่าเป็นเสียอย่างไรบ้าง ตนหายไปตั้งหนึ่งชั่วโมง แม่จะคิดถึงตนบ้างหรือเปล่า แต่ท้องฟ้ากลับบอกลูกชายของตนไปว่า น้องลูกออสไม่ได้หายไปแค่หนึ่งชั่วโมง แต่น้องลูกออส หายตัวลงไปยังที่โลกใต้บาดาลมาตั้งเจ็ดวันเจ็ดคืน และเพิ่งจะโผล่ขึ้นมายังบ้านเอาในตอนเช้าของวันที่แปด เพียงเท่านั้นแหละ ลูกนาคาน้อยก็แทบที่จะคว่ำโต๊ะอาหาร หลอกอะไร พ่อไปหลอกลูกเอาตอนไหนหืมเพลิงนิน ธานินวางสีหน้าเรียบเฉย ยังถามลูกตนเองไปด้วยเสียงนิ่ง นี่ฟ้าสอนลูกยังไง ทำไมเพลิงนินถึงได้กลายเป็นเด็กก้าวร้าวกันอย่างนี้ ธานินเขาหันไปโทษกับท้องฟ้าเฉยเลย ทั้งที่แต่ก่อนเพลิงนินหรือน้องลูกออส ก็ไม่เคยมีนิสัยที่จะกลายเป็นเด็กก้าวร้าวอย่างนี้ แต่ดูเหมือนว่ายิ่งมาได้อยู่ใกล้ๆพ่อของตน อาการเลือดร้อนของลูกนาคา ที่คล้ายคลึงกับนิสัยของคนที่นั่งติดกันแถวๆนี้ ก็แทบที่จะปรากฏปะทุขึ้นให้เห็นในแทบจะทันที น้องลูกออสครับ นั่งลงครับ ท้องฟ้าใช้สายตาปลามลูกชายตน พลางพูดสั่งน้องลูกออสเสียงเบา ทั้งแววตาทั้งสีหน้า ตนเองก็ไม่ค่อยรู้สึกชอบใจ ที่ลูกชายมากลายไปเป็นเด็กที่ก้าวร้าวกันแบบนี้ ยกมือขึ้นไหว้เพื่อขอโทษคุณพ่อเดี๋ยวนี้ด้วยครับ ท้องฟ้าพูดสั่งน้องลูกออสไปด้วยเสียงเครียด แต่ราบเรียบในท่าที สายตาหวาน ยังจ้องมองผู้เป็นลูกชายตนไปด้วยความห่วงใย แต่คุณแม่ครับ คุณพ่อหลอกเราทั้งสองคนนะครับ คุณพ่อเป็นคนพูดโกหก น้องลูกออสพูดพลาง ยังใช้สายตาส่องมองแทบจะห้ำหั่นบิดา ผู้ซึ่งนั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวตรงข้ามตนไปด้วยความโกรธ เออ ประทานโทษขอรับ เสียงของท่านผู้เฒ่านาคาพูดโผล่ขึ้น ท่ามกลางการปะทะสายตากันของสองพ่อลูก ที่ดูท่าว่าจะไม่มีใครยอมลงให้กับใครในก่อนหน้านี้ การปรากฏตัวของท่านผู้เฒ่านาคาทั้งเจ็ด เหมือนจะโผล่เข้ามาช่วยชีวิตทานนิน จากลูกชายผู้เกลี้ยโกรธของตนได้ท่วงทันเวลา ภายในอีกหนึ่งชั่วโมง พวกเราจะต้องพาตัวขององค์รัชทายาทออกเดินทางลงไปประกาศขนานนามณเมืองใต้บาดาล ท่านผู้เฒ่านาคาหัสดี พูดพลางหันมาบอกกับท้องฟ้าให้เข้าใจ และดูเหมือนว่าทานนินจะรู้ถึงเรื่องนี้ดีอยู่ก่อนแล้ว ท้องฟ้าและน้องลูกออส ล้วนมองจ้องไปยังที่ทานนินพร้อมเพรียงกัน กับอาการกัดฟันกร่อน หนูไม่ไป หนูจะอยู่ด้านบนนี้กับแม่ น้องลูกออสกอดอกเชิดหน้า และรีบหันข้างให้ท่านผู้เฒ่านาคาทั้งเจ็ด คราวที่แล้วก็หลอกให้ตนลงไปวิ่งเล่น เรียนมนต์ที่ใต้บาดาลมาตั้งเจ็ดวัน แล้วมาคราวนี้ จะมาหลอกอะไรตนกับแม่กันอีกล่ะ พระชายา พวกข้ามีเรื่องจะคุยกันกับท่านเสียหน่อย เสียงเหนื่อยหน่ายใจที่ท่านผู้เฒ่านาคาทั้งเจ็ดนั้นรู้ดีมากกว่าใคร ว่าองค์ราชาของพวกเขา ได้สร้างเรื่องไว้กับองค์ชายาที่เป็นมนุษย์ตรงหน้านี้ไว้ซะเจ็บแสบเสียเพียงใด แต่กลับเป็นฝ่ายสั่งให้พวกเขาทั้งเจ็ดตน เป็นคนเข้ามาคุย เข้ามาง้อกันกับท้องฟ้าแทนตนเองกันเสียงั้น ทำแบบนี้ก็ได้ด้วยหรอ ความเอาแต่ใจ ความอยากได้ก็ต้องได้ หัวดื้อ มิหนำซ้ำยังเจ้าเล่ห์และขี้โกงเป็นที่หนึ่ง คงหนีไม่พ้นจากผู้เป็นจอมราชานาคราชทานนิน เจ็ดท่านผู้เฒ่ายืนอยู่ห่างไกล จากจุดที่น้องลูกออสยืนอยู่พอประมาณ เพราะเด็กชายซึ่งกอดอกทำหน้างอ ไม่อยากรับรู้อะไรด้วยกันทั้งสิ้นกับพวกธุระปัญหาของผู้ใหญ่ เขาจึงปลีกตัวเองไปยืนอยู่ห่างๆหันข้างให้ท่านผู้เฒ่า และบิดาตนอยู่ที่มุมนั้น เราต้องพาตัวองค์ชายลงไปใต้เมืองบาดาล เพื่อประกาศศักดินาและแต่งตั้งสถาปนาให้ขึ้นเป็นองค์รัชทายาทขององค์ธานินนคราช ในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆ เพราะองค์ชายเพลิงนินนาคา อาจไม่เป็นที่ยอมรับจากเหล่านาคาและนาคี รวมทั้งหมู่ผู้สูงส่ง อย่างจอมเชื้อพันธุ์ของนางพญานาคินี และในหมู่ของพวกพญานาคราชองค์ใหญ่โตทั้งหลาย หากแม้นเขาไม่ได้รับการประกาศชื่อขนานนามในครั้งนี้ ท่านผู้เฒ่านาคานารถพูดขึ้น จะลงไปกี่วันครับในคราวนี้ ท้องฟ้าถามออกไปโดยไม่อ้อมค้อม เขาไม่ไว้ใจพวกพญานาคกันอีกแล้ว มากันคราวนี้ จะหลอกเอาลูกของเขาลงไปที่ยังเบื้องล่างกันสักกี่วันอีกล่ะ เจ็ดวันพะยะค่ะองค์ชายา ท่านนาคาผู้เฒ่าตอบ เจ็ดวันบนโลกมนุษย์ หรือว่าเจ็ดวันที่เป็นเวลาของโลกใต้บาดาลกันครับ ท้องฟ้าถามอย่างรู้ทัน ทำให้ทานนินที่ยืนทื่อ กอดอกตนเองแล้วแอบฟังอยู่ มีเผลออมยิ้มที่ตรงมุมปาก เจ็ดวันที่เป็นเวลาบนโลกมนุษย์พะยะค่ะ ข้าขอรับรองพระชายาว่า จะไม่มีอำนาจใดๆมาตัดสายสัมพันธ์ของด้ายแดง ระหว่างองค์ชายน้อยกับพระชายาออกได้แน่นอน ไม่ว่าเพลิงนินเขาจะท่องเดินทางออกไปยังที่แห่งหนใด ที่แสนจะกันดารและห่างไกลสักแค่ไหน แต่ในท้ายอันที่สุดแล้ว เพลิงนินเขาจะต้องกลับขึ้นมาหาพระชายา ขอให้เชื่อและไว้วางใจข้า ท่านผู้เฒ่านาคานารถพูดพลางโค้งศีรษะให้กับท้องฟ้าด้วยเกียรติของตน ที่เมื่อครู่พูดออกมา เหมือนจะตอกย้ำกับอีกฝ่าย ซึ่งเป็นสองคนพ่อลูกนั่นเสียมากกว่า ที่ทำท่าทีเฉยเมย แต่แอบเงี่ยงหูฟังกันอยู่ตรงคนละมุมหนึ่งนั้น ให้ได้ยินกันชัดๆ ถ้าไม่เป็นเพราะคำสาปอันร้ายกาจ ที่ไม่มีผู้ใดที่จะแก้ไขได้ นอกไปเสียจากตัวของธานินนคราชเอง เจ้านายที่เป็นองค์ราชาซึ่งไม่ชอบเด็กอย่างธานิน คงจะไม่มานั่งงอนง้อเอาสองแม่ลูกนี้ เพียงเพราะแคร์หรือห่วงใยบุตรชายเพียงคนเดียวที่เป็นองค์รัชทายาทของตนหรอกใช่ไหม เหล่าท่านผู้เฒ่านาคาทั้งเจ็ดตนที่ยืนอยู่ตรงนี้ล้วนพากันคิดไปต่างๆนานา เพราะเป็นห่วงความสัมพันธ์ของจอมนาคาซึ่งดุดันกับบุตรชายคนเดียวผู้ซึ่งเป็นองค์รัชทายาทของตน ไหนจะยังภริยาที่เป็นองค์ชายามนุษย์ ที่องค์นาคราชของพวกตนคิดฆ่าห้ำหั่นเธอกันได้ตลอดเวลา ทั้งๆที่ในใจภายในส่วนลึกนั้น ก็แอบมีจิตคิดเมตตาท้องฟ้าอยู่ไม่ใช่น้อยเลย ตกลงครับ ท้องฟ้าโค้งศีรษะตอบกลับท่านผู้เฒ่าทั้งเจ็ดนาคาออกไป ด้วยความเกรงอกเกรงใจ และรู้สึกตะขิดตะขวางใจอยู่ลึกๆภายด้านใน ว่าถ้านาคาที่มีเสียนแผ่พังพานออกมาได้มากกว่าหนึ่ง ต้องมาก้มโค้งเพื่อทำความเคารพตนที่เป็นเพียงมนุษย์น้อยธรรมดาผู้ต่ำต้อยคนหนึ่ง นั่นคือเขาจะต้องให้เกียรติตน และเคารพแก่ตนมามากสักแค่ไหน แล้วตนจะบาปไหม ท้องฟ้าคิดในขณะท่านผู้เฒ่าได้เดินจากไปไกลแล้ว หลังจากนั้น ท้องฟ้าก็ใช้เวลาอยู่ร่วมชั่วโมง ในการพูดเกลี้ยกล่อมผู้เป็นบุตรชายตน ให้ยอมเชื่อและไว้วางใจพ่อของเขาในอีกครั้ง และลงไปทำหน้าที่ของตนเองที่ยังวังใต้บาดาลเสียให้เรียบร้อย ภายในห้องรับแขกหรูหราของปราสาทเนรมิต ดูเหมือนจะไม่ได้มีอะไรน่าพิศวง ดูเหมือนกับบ้านที่เป็นบรรยากาศคล้ายวังหรือปราสาทธรรมดา ที่ไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรเลยสักนิดสำหรับน้องลูกออส พังคีกำลังใช้มือกดปุ่มเพื่อเปิดประตูลิฟต์ที่ตรงข้างฝาผนัง การเดินทางลงมายังวังบาดาลของบิดา ดูจะไม่ได้ใช้เส้นทางอะไรที่มันซับซ้อน เหมือนดั่งกับที่ตนได้คาดคิด ท่านผู้เฒ่านาคาทั้งเจ็ด และทั้งพังคีภาคี รวมทั้งทานนินด้วยมายืนอยู่ภายในลิฟต์ที่ติดอยู่ข้างผนังภายในบ้าน โดยทุกคนดูเหมือนว่าจะเบียดเสียดตัวกัน ให้ไหลน้อยของน้องลูกออส ได้เข้ามาเบียดกันกับหน้าขาแกร่งของท่านผู้เป็นบิดาร่างสูงถึก ซึ่งดูเหมือนทานนินเขาจะไม่ค่อยที่จะชอบเด็กเอาเสียเลย และสองพ่อลูกนี้ที่ต้องมายืนเบียดกันภายในลิฟต์ตัวเล็กนี้ ก็ดูจะไม่ค่อยชอบที่หน้าของกันและกันเลยด้วยซ้ำ ทานนินที่มองน้องลูกออสเป็นเด็กนิสัยเสีย หัวดื้อ แล้วก็เวลาที่เขาพูด ลูกก็ไม่ค่อยที่จะฟังตนกันเสียสักเท่าไหร่ แต่กับลูกออส ที่มองพ่อของตนว่าเป็นจอมพญานาคราชซึ่งมีนิสัยเสีย ชอบทำหน้าตาดุใส่เขาตลอดเวลา แล้วก็มีนิสัยที่ชอบขี้โกงเป็นที่หนึ่ง แถมยังแอบรังแกแม่ของเขาในทุกครั้งตลอดเวลาที่เขาเผลอ อย่างไรเสีย เขาก็ไม่ยอมที่จะไว้วางใจพ่อจอมนาคราชที่ขี้โกง เล่ห์เหลี่ยมเยอะ แถมยังชอบแอบรังแกแม่ของเขาอีกด้วย ท่านผู้เฒ่านาคาทั้งเจ็ดตน รวมทั้งภาคีและพังคี ที่ร่วมยืนแออัดกระป๋องกันอยู่ภายในลิฟต์เดินทางล่องหนมหัศจรรย์ ก็ได้แต่มองสองพ่อลูกนี้ ที่ออกท่าทีมีพ่อแง่แม่งอนใส่กัน ทั้งที่ท่านผู้เฒ่าทั้งเจ็ด ก็ช่วยพูดแล้วในตอนก่อนหน้า ก่อนที่จะวางแผนกันพาเพลิงนินลงมาประกอบพิธีประกาศชื่อขนานนาม ที่วังใต้บาดาล ว่าให้นำเอาตัวท้องฟ้าลงมาด้วย ลูกชายจะได้เลิกงอนพ่อ แต่ทานนินกลับไม่ยอม เขาจะไม่ให้มีพวกมนุษย์เนื้อกายหยาบสักคน ที่มีมนทิน ลงมาเหยียบบนเมืองบาดาลอันเป็นสถานที่เขตแดนศักดิ์สิทธิ์ของเขา ให้แปดเปื้อนไปด้วยมนทินกันเด็ดขาด ลิฟต์ล่องหนที่เป็นกระจกใส พาทุกคนโผล่ขึ้นในที่ห่างไกลอันซักที่ ซึ่งมองดูเวิ้งว้าง พื้นที่ดินแห้งแล้ง คล้ายเม็ดทราย แต่เต็มไปด้วยเหล่าหมู่ตึกสูงใหญ่มากมาย ที่ดูคล้ายกับบ้านเรือนที่อยู่รายรอบตัวพวกตน สภาพเหมือนในเมืองใหญ่ทั่วๆไป ประตูลิฟต์ถูกเปิดออก สายตาของน้องลูกออสดูตื่นเต้น เพราะมีสายตาของผู้คนมากมาย มายืนรอเพื่อต้อนรับเขา เราประชาชนทุกคน ทั้งชายหญิงสูงต่ำ เด็กเล็ก หรือแม้กระทั่งวัยรุ่นหนุ่มสาว ที่ยืนออรออยู่สองฝั่งทาง มีพรมแดงปูอยู่ โดยมีทหารนาคาดำดินมากมาย ที่เป็นทหารองครักษ์ รักษาพระองค์ของทานนิน คอยกันประชาชนเอาไว้ทั้งสองฝั่งทางเดิน พรมแดนตรงทางเดินนั้น ทอดยาวเข้ามาถึงยังด้านในของห้องโถงอันโออา ที่เป็นท้องพระโรงภายในปราสาทหรูหรา พวกเหล่านาคานาคีเสนาบดี พวกทหารนาคาชั้นระดับนายพล และเหล่านางกำนันมากมาย ล้วนแต่งกายแปลกประหลาด หากแต่มีเนื้อกายที่เหมือนคน ล้วนรอนั่งต้อนรับคณะนักเดินทางขององค์ราชา ที่เพิ่งเดินทางลงมาจากบนโลกมนุษย์ พร้อมกับองค์รัชทายาทผู้ค้ำจุนบัลลังก์ เหล่าคณะนักบริหารบ้านเมือง ทยอยกันยืนขึ้นเพื่อแนะนำตัวกันเป็นหมู่เหล่าคณะ ที่นั่งเรียงแถวอยู่เป็นหย่อมๆ แยกกลุ่มตามหน้าที่ของตน บรรยากาศด้านในท้องพระโรงอันโออาใหญ่โต ที่ด้านในบรรจุเต็มไปด้วยผู้คนอยู่เป็นจำนวนหลักแสน ทั้งประชากรชาวเมืองล้วนแต่งตัวกันตามสไตล์หลากหลายที่มองดูทันสมัย ยังยืนออกันมองอยู่ที่ตรงด้านนอกกรอบชั้นประตูของตัวปราสาทห้องโถงใหญ่ที่ประชุมแห่งนี้ การแนะนำตัวของเหล่าพวกขุนนาง และนักบริหารผ่านพ้นไปกันเป็นหย่อมๆ ช่างเป็นอะไรที่น่าเบื่อหน่ายมากเกินไปสำหรับน้องลูกออส เพราะตนก็แค่เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่ง แล้วทำไม จะต้องมารับรู้อะไรกันถึงการบริหารธุรกิจบ้านเมืองของบิดาด้วย สายตาคู่กลมโตน้องลูกออส สะดุดตาเข้ากับกลุ่มที่นั่งพิเศษของเหล่านางสตรีมากมาย ที่แต่งกายด้วยผ้าแพรพันที่ดูโป๊และยั่วยวน หากแต่ดูดีมีสไตล์ ประดับประดาไปด้วยเพชรพลอย อัญมณีที่มีค่ามากมายหลายสี แวววาวระยับอยู่ทั่วตัว กำลังมองมายังตนและพ่ออย่างไม่ลดละสายตา พวกนางนับพันกว่าตน ล้วนมีหน้าตาและรูปร่างสะสวยและยั่วยวนตากันทุกคน ดูมีเสน่ห์น่าดึงดูดใจ แต่กลับแนะนำตัวว่ากลุ่มของพวกนางล้วนคือนางสนมข้ารองบาทของผู้เป็นบิดาตน น้องลูกออสกลับรู้สึกไม่ค่อยชอบใจ กับเหล่าสนมนางกำนัลที่มีมากมายของพ่อตนเลยสักนิด พวกนางนาคีแสดงความยินดีถึงการมาเยือนของเขา แต่น้องลูกออสกลับรู้สึกและสัมผัสได้ว่า ทุกอย่างที่พวกนางทำดีต่อหน้าตนและบิดา ล้วนเป็นการเสแสร้ง จบตอน ค่ะ ก็ดูเหมือนว่า ลูกก็ดูจะรู้เท่าทันพ่อ ส่วนพ่อก็ดูเหมือนจะรู้ทันลูก หากเหลี่ยมโหดกันไปมาสองพ่อลูกคู่นี้ ก็เนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไร ก็ได้โปรดติดตามอุ้มรักนาคา อี พี ที่ ยี่สิบห้า เป็น อี พี ต่อไปค่ะ เปิดพรีออเดอร์หนังสืออุ้มรักนาคา เนื้อหาภายในมีทั้งหมด สี่ร้อยสิบสี่ หน้ากระดาษ เอ ห้า รวมทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม คำ ของแถมมีโปสการ์ดลายปกหนึ่งใบ และที่คั่นหนังสือลายปกหนึ่งใบ ราคาเล่มละ สี่ร้อยสิบเจ็ด บาท ค่าส่งเล่มละ ห้าสิบ บาท ถ้าสั่งหนังสือครบสามเล่ม ค่าขนส่งเพียง หนึ่งร้อย บาท เปิดรับจองหนังสือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะได้รับการจัดส่งหนังสือในราววันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรืออาจจะก่อนหน้านั้นนะคะ แอดแค่เผื่อเวลาไว้เฉยๆ สามารถสั่งจองหนังสืออุ้มรักนาคาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Survivor Saw ค่ะ